พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ และพระมหานพพรปุญญชโยปเรียนธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยพระครูสมุสมชาย วังสธีโร ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย และนายองอาจโนตธรรมนิทา ผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย มอบปัจจัยสนับสนุนการปฏิบัติงาน และอุปกรณ์เครื่องใช้จำเป็นสำหรับการจัดการเรียนการสอนในระดับ เตรียมความพร้อม ระยะเริ่มแรก แก่นางสาวภัทรพรหมื่นมะเริง ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปทุมธานี ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษจังหวัดปทุมธานี หน่วยบริการคลองหลวง โครงการเอื้ออาทรตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งการมอบอุปกรณ์จัดการศึกษาในครั้งนี้ เป็นภารกิจด้านสาธารณสงเคราะห์ ที่มหาเถรสมาคมได้มอบหมายให้คณะสงฆ์ไทยขับเคลื่อนไปพร้อมกันทั่วประเทศ โดยวัดพระธรรมกายเล็งเห็นถึงความจำเป็นของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปทุมธานี ซึ่งมีหน้าที่จัดและสนับสนุนการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ สิบแปด ปี เพื่อให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และสามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีคุณค่า และมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับผู้อื่นอย่างเหมาะสม
วันนี้อยู่ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะหน่วยบริการอำเภอคลองหลวงก็ได้รับเมตตาจากคณะสงฆ์และมูลนิธิธรรมกายนะคะวันนี้ได้นำสิ่งของมามอบให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษ ซึ่งศูนย์แห่งนี้เนี่ยได้เปิดนะคะให้บริการด้านการศึกษาของน้องๆเด็กพิเศษในพื้นที่อำเภอคลองหลวงได้ประมาณแปดเดือนนะคะก็เกิดขึ้นได้จากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในพื้นที่ซึ่งจากเดิมเนี่ยน้องๆจะต้องเดินทางไปเรียนที่ศูนย์พิเศษของอำเภอสามโคกนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็มีแนวโน้มว่าจะมีน้องๆเนี่ยที่จะต้อง เข้ารับการศึกษาในศูนย์พิเศษเพิ่มมากขึ้น ทางอำเภอคลองหลวงจึงได้ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะแล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆโดยเฉพาะอบต.คลองสามนะคะซึ่งเป็นผู้ที่ได้จัดหาสถานที่ในพื้นที่การเคหะแห่งนี้นะคะแล้วก็เริ่มขยายการให้บริการจนถึงปัจจุบันนะคะเป็นเวลาประมาณแปดเดือนเนี่ยก็มีน้องๆมา เรียนที่นี่นะคะประมาณเจ็ดสิบคนแล้วค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นการ ช่วยเหลืออำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองนะคะซึ่งก็อยากจะให้น้องๆได้ ฝึกพัฒนาการการศึกษานะคะแล้วก็ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่ในพื้นที่ชุมชนนะคะการเดินทางต่างๆก็สะดวกสำหรับผู้ปกครองและก็น้องๆนะคะที่นี่เปิดสอนตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่ายสามโมงนะคะผู้ปกครองก็จะสามารถนำน้องๆมาพัฒนาด้านทักษะต่างๆได้นะคะแล้วก็สามารถที่จะถ้าน้องๆมีพัฒนาการที่สามารถเข้าสู่การศึกษาในหลักสูตรประจำได้แล้วเนี่ยก็จะมีการส่งต่อน้องๆ ไปเรียนในโรงเรียนในระดับชั้นต่างๆได้เช่นเดียวกันกับเด็กปกติทั่วไปค่ะ
เด็กๆของเราเป็นเด็กพิเศษนะคะ ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเป็นเด็กที่ถูกลืมที่อยู่ในห้องเรียนนะคะ เราก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะ พัฒนาเด็กเหล่านี้นะคะ เพื่อที่จะให้กลับไปอยู่ร่วมกับสังคม เพื่อที่ให้กลับไปอยู่ในโรงเรียนร่วมกับผู้อื่นได้ค่ะ เราก็ได้จัดการเรียนการสอนเพิ่งเปิดเมื่อเดือนพฤษภาคมปีนี้เองค่ะ ตอนนี้เด็กๆของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ อบต.คลองสามก็ให้ความสนับสนุนนะคะ ให้ความอนุเคราะห์ทางวัดพระธรรมกายนะคะ ก็ให้ความอนุเคราะห์กับพวกเราอย่างดีค่ะ ศูนย์การศึกษาพิเศษนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ปกครอง ทางมูลนิธิวัดพระธรรมกายนะคะ แล้วก็ชุมชนนะคะ ท่านนายอำเภอคลองหลวงนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมพัฒนาเด็ก เหล่านี้นะคะ ให้กลับไปสู่สังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ